บรรยากาศยามเย็นนะครับ วันนี้จัดงานขายที่นี่นะครับ เป็นงานขายของร้านแสงตะวันการเกษตรบ่อทองนะครับ แล้วเราก็จัดอยู่ที่ บ่อทองบุรีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้างานกันนะบรรยากาศหลังจากเปิดไฟสวยงามนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบถ่ายรูปเช็คอินมุมนี้ก็เป็น มุมนี้ก็จะเป็นห้องจัดเรียงนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นบูธจัดแสดงสินค้า นะครับ บรรยากาศดีบรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศการ ประชุมชาวไร่นะครับ บรรยากาศ การจัดงาน
ขาขาเน่าเรา
สอบถามได้ครับ
เอ่อ รบกวนเขียนชื่อกับเบอร์โทรหน่อยครับแม่ ชื่อแม่กับเบอร์โทร
เอาสิบลังเลยใช่ไหม
ชุดละ
ไม่ใช่เพราะว่าวันนี้เขาจัด
น่าจะแพง
คุณก็เอาตอนนั้นเอานี่เอาไอ้ ไอ้อะไรวะ ของอาตมา ไอ้อะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่
ผ้าเนี่ยจ้าขนาดนี้เหลือประมาณนี้ไม่เหลือไม่เป็นไรครับ ครับแต่อ้อยจะประมาณหญ้าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าหญ้าแก่หญ้าใหญ่แล้วต้องก็สู้พวก
เป็นขวดแบบไหนวัดเคยใช้ยาน้ำหอมยัง อันนี้อันนี้เคยไปใช้แล้วแต่อันนี้อันนี้เป็นตัวใหม่
มันมันมันมีฤทธิ์หลายอย่างครับเอาฤทธิ์แรกที่ ใบกว้างได้ ครับผมแล้วก็อีกฤทธิ์หนึ่งคือมันสามารถเป็นฤทธิ์ฆ่าโดยการเขาส่วนใหญ่เขาจะบวก
ใกล้ๆเชียงแล้ว
หรือว่าบวกไปกับพวกแรก
ได้ มากกว่านั้นก็ได้ครับ
ก็ได้เหมือนกันได้ครับ
แต่แล้วไอ้ขวดเล็กๆนี้
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาทคือสมมติว่ายาตัวเนี้ยออกฤทธิ์ขนาดเนี้ย มันจะเพิ่มไปอีก
ผมว่ามันได้มันได้
ไม่กล้าเหมา เพิ่มหญ้าหลากหลาย นี่เขาก็มารับเออแต่แต่ถ้าใส่ยาคุมอย่างชุดเนี้ยได้ไหม
ได้
ได้เนาะ
อ่าก็คือถ้ามีใบกว้างมีอะไรใช้
อ่าเฮ้ยพี่นุ้ย ลงทะเบียนยัง ลงว่าลงแล้วอ่ะ นะฟังเขาอธิบายอยู่ เออ
น่าจะมีแบบมัดจำเยอะได้รางวัลพิเศษเลย
จริงอ่ะ
นี่มานี่มา
ลังหนึ่งมีหกครับก็จะตก
เดี๋ยวต้องถามเจ้าของร้านเลยครับ
เดี๋ยววันนี้มีรางวัลค่ะ
รางวัลอยู่ข้างในเดี๋ยวรอรายการ
บรรยากาศ
ก็จะมีจับรางวัล
แล้วก็ถ้าวันพี่มาจ่ายมาจ่ายเลยค่ะ
ห้าไร่
ของไปแล้วก็
เก้าร้อยครับวันนี้ครับ
ชุดหนึ่งจะได้ห้าไร่ลังหนึ่งมีหกชุดครับ
ที่
ลังหนึ่งก็สามสิบไร่
อันนี้ขายแนะนำเก้าแล้วครับมาลงราคา
ให้ไม่ถึงด้วย
ปีนี้เหลือเก้าร้อยครับ
ลังหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยครับ ก็วันนี้เป็นพิเศษก็คือจะมีรายการให้
ขึ้น
ขึ้นยิ่งดีฮะ ฉีดพักไว้ได้ครับ
ทำได้แต่ว่า
แต่ถ้าว่าในแปลงถ้าว่าอยาก มันมีพวกใบพวกพวก
ได้ได้เอกสารแล้วนะ
พวกพวกเครื่องอะไรเงี้ยแนะนำว่า
เอกสาร
โอเคโอเค
แค่นี้
เอาเอานี่ไปเลยอันนี้ไป
ถ้าคือ
วันนี้จะมีไอ้ ราคาราคาอยู่ แล้วก็ยาแต่ละตัวเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังในส่วนของตอน present จะได้เข้าใจง่ายขึ้น
โอเคเดี๋ยวต้องใบนี้ถือใบนี้
ซื้อยาแล้ว
อันนี้คือเครือเถา
เอารับอะไรครับรับอะไรครับ
ถ้าไม่ให้เสียเวลาก็ทำใบใบสั่งจองกับน้องเขาได้เลย
จองไม่ได้จองไว้แล้วก็เดี๋ยว
ผู้ใครครับ
เอาอะไรจองเลยก็บอก
ต้องเล่นก็บอกเขาไปแล้วไง
รถตามรถนี้มาเลยไปตาม
เขาจัดรายการให้ค่ะ
เอาเดี๋ยวว่าไม่มา
เอาเอามีแหนมแหนม แล้ววันนี้ ได้ยังลงทะเบียนเนี่ย ลงยังไง ลงยังไงอ๋อถึงชื่อ ถึงชื่อเลย
ลงคนมาเนี่ย
มันจะอุ้มน้ำไม่นานพอแรง น้ำมันจะตาย สองกิโลกรัมต่อไร่ ถ้าแนะนำ ใช่ใช่ครับถ้าไม่ฝังบางทีมันอยู่บนหน้าดินทีนี้ พอน้ำลงมาปุ๊บกลายเป็นว่า ไอ้ตัวนี้มันจะอยู่ข้างบนแต่อย่าลืมว่าระยะอ้อยที่มันอยู่ในดินคือประมาณสิบถึงสิบห้าเซนเพราะฉะนั้น อ้อยมันจะมันจะดึงตัวนี้ไปใช้ไม่ได้มันจะกลายเป็นดิน ถ้าผมแนะนำว่า
เวลามันตกที
คือตัวนี้ มัน หนึ่ง
ใบนี้แหละสำคัญ
ได้ได้
เราจะได้โน้ตไว้
มันจะ เรา
ถ้าแถมไม่ทันของหมดเราเอาไปให้ที่บ้านเลย
ก็ จองได้เลยครับวันนี้
ฉีดอ้อย
ความความปาก ก็คือคล้ายๆแบบเบี้ย
ถ้าแก่แล้ว
ตอนนี้ชุดเท่าไหร่
บากาลอนเท่าไหร่
บางเราอะไรวันนี้
สามร้อยเท่าไหร่ พิเศษไปเลยวันนี้เรา ไม่ต้องกลัว
เอาละเอาละเอาละไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวรอรอให้จบกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บรรยากาศนะครับก่อนเข้าห้องประชุมฟัง Presentation นะครับก็เป็นการจัดบูธนะครับ เฒ่าแก่ ชาวไร่ เขตอำเภอบ่อทองนะครับร้าน แสงตะวัน นะครับผม
คือดินที่เราใช้ปลูกอ้อยนี่แหละ แล้วไม่ถึงคือมัน ประเภทไหน ก็เหมือนพวก